ics บริษัท Interconnectivity Service จำกัด เป็นผู้ให้บริการด้าน Logistics ครบวงจรที่ตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้า ด้วยระบบที่ได้มาตรฐานและทีมงานมืออาชีพที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทย บริษัท Interconnectivity Service จำกัด ก่อตั้งเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้บริการด้าน Logistics แบบครบวงจร ด้วยทีมงานมืออาชีพ ตระหนักถึงความสำคัญของการบริการที่ได้มาตรฐาน ตัวอักษรย่อของ ics มีความหมายสื่อถึงคือ I การปรับชีวิตให้เข้ากับสังคมปัจจุบัน C การเชื่อมโยงผู้คนเป็นหนึ่งเดียว S การขนส่งสินค้าที่ง่าย สะดวก ด้านการบริการของ ics บริการนำเข้าส่งออกครบวงจรในทุกการขนส่ง ทั้งทางอากาศ ทางทะเล และทางบก จากผู้เชี่ยวชาญด้านการขนส่ง บริการนายหน้าศุลกากร รวมถึงพิธีการศุลกากร เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าทั้งขาเข้าและขาออก ด้วยพื้นที่คลังสินค้าขนาดใหญ่ เพื่อรับรองการจัดเก็บสินค้าประเภทต่างๆ ด้วยการจัดการที่มีมาตรฐาน พร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัย ที่สามารถติดตามสถานะได้ทุกที่ทุกเวลา ปัญหาเรื่องคลังสินค้าจะหมดไป เพราะว่า ics มีคลังสินค้า และคลังสินค้าปลอดอากร เพื่อเพิ่มความสะดวก เรายังมีพื้นที่สำรองอยู่ใกล้กับท่าเรือแหลมฉบัง โดยแบ่งเนื้อที่เป็นสองโซน โดยโซน A มีขนาดเนื้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ไร่ และโซน B มีพื้นที่มีขนาดเนื้อที่ สองร้อยหกสิบห้า ไร่ เรามีบริการขนส่งกระจายสินค้าทั้งภายในและนอกประเทศ พร้อมให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและบริการขนส่ง เรายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในการให้บริการรวมไปถึงเทคโนโลยีในด้านต่างๆ เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน